สวัสดีค่ะ มาเจอกับป้าหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง หลังจากว่าในช่วงที่แดดออกจัดๆ เราจะเวลาว่างช่วงเนี้ย คือไม่พักก็หาอะไรทำในร่ม ซึ่งส่วนมากป้าหญิงก็จะปลูกต้นไม้ เพาะต้นไม้ หรือไม่ก็ทำแปลงผักเล็กๆไว้ อย่างวันเนี้ยเพิ่งสั่งต้นสนหอมไล่ยุง สนหอมไล่ยุงมา ซึ่งเขามาส่งมาเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆ วันนี้ก็เลยจัดการถ่ายลงกระถางค่ะ ก็เป็นงานอีกอย่างหนึ่ง เป็นงานอีกอย่างที่ทำฆ่าเวลา ซึ่งแดดออกมากๆ แล้วก็ไปทำงานกลางแดดไม่ได้ เราก็มาทำงานในร่ม ปลูกผัก แปลงผักเล็กๆ แทน ซึ่งเป็นการหลบร่ม แล้วก็ได้ทำงานไปในตัว ปลูกต้นไม้ต้นน้อยๆ ในกระถาง อันนี้เนียมหอม ปลูกในวง ปลูกในกระถางเพิ่ม อันนี้เคลใบหยิกอ่ะ มีมะเขือ มีพริก ส่วนอันนี้เป็นฝรั่ง หงเป่าสือ เพาะเมล็ด ลองมาปลูกดู ก็หาอะไรว่างๆ ฆ่าเวลาทำตอนช่วงเวลาที่แดดมันออกมากๆ ตอนช่วงเนี้ยประมาณตั้งแต่หลัง 11 โมงแล้ว เราไม่มีเวลาที่จะไปทำงานกลางแดด ไม่ไหวแน่นอน เราก็ต้องหาเวลาอะไรมาทำงานในร่มแทน ซึ่งมันก็ได้งานอะไรที่แบบเป็นเล็กๆน้อยๆ ที่เราแบบ ยังได้ใช้ประโยชน์ ยังได้ใช้เวลาเป็นประโยชน์ ซึ่งไม่เสียเวลาไปเปล่าๆ ซึ่งบางทีนะป้าหญิงอายุเยอะแล้ว ป้าหญิงก็บอกว่าเสียดายเวลานะ นั่งหายใจทิ้งไปวันๆหนึ่ง วันๆหนึ่ง เหนื่อย รู้ว่าเหนื่อย แต่พักแป๊บเดียวมันก็หาย พอหายแล้ว เอ้ย ลุกขึ้นไปทำอะไรดีกว่า ดีกว่าปล่อยเวลาว่างไปเฉยๆ แค่นี้แหละค่ะ มีเรื่องจะมาคุยแค่นี้แหละ คือหาอะไรทำก็ได้ แก้ เพื่อฆ่าเวลาตอนที่แดดร้อนๆ เห็นไหม ดูแดดตอนนี้สิ คือแดดมันจัดมาก เป็นแดดหน้าหนาวก็จริงอะ อากาศก็เย็นๆ แต่แดดมันจะแรงมาก ก็เลยต้องหางานในร่มทำ แล้วก็ตอนนี้ว่าก็ว่าจะสั่งต้นไม้ต้นเล็กๆ มาเพาะใส่กระถางเพิ่ม ปลูกลงเพิ่ม ก็เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ของคนมีอายุ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมีเรื่องอะไรมาจะมาเล่าให้ฟังอีก อย่าลืมกดติดตามป้าหญิงด้วยนะ